สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ได้ตำซั่วหนวดหมึกยักษ์พี่น้องจ๋า ว้า เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บพี่น้อง เผ็ดนัวคือเก่าพี่น้องจ๋า มา สาวโอ๋บ่หลายอย่าห่าง ยำคือกันละพี่น้องจ๋า มา จวดจ้า อ้าว เฮ้ย สาวโอ๋ตัวจริงมาแล้วพี่น้องขา หนวดหมึกยักษ์อวบๆ มาพี่น้องมา กรอบ กรอบมาก อื้อหือ สอนแกะหอยพี่น้อง <laughs> ยังแซ่บประโยชน์ได้ห้ามทิ้งพี่น้องจ๋า เอามาสดด้วยคือเก่า อันนี้ก็แซ่บ มื้อนี้เขามากินในห้องพี่น้อง ข้างนอกฝนตก ฟ้าฮ้อง ขาบ่ได้คือข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย มา มาแล้วพี่น้องจ๋า ขาบ่ได้ ผักขา ผักขา 10 บาท กินผักขาต้องกินแบบนี้พี่น้อง ดึงหีด ดึงหีด จุ่มน้ำหน่อยนึง เพื่อความนัวพี่น้องจ๋า นัวแฮง ทันได้เบิดพี่น้อง ใกล้ละ ใกล้ละ กรอบดีพี่น้องจ๋า บ่เหนียว เด้งๆ เลย หนวดหมึกยักษ์ แซ่บ แซ่บ ปิดเอาสิพี่น้อง บ่ต้องไปเด็ดทีละงา ปิดเอาเลยจ้ะ ต้วยน้ำปลาแดกบัดนี้ วิธีกินผักขาให้มันแซ่บจังซี่พี่น้อง น้ำหยดติ๊งๆ บัดนี้ โม่บัดนี้ น้ำตาม เพื่อความนัว น้ำปลาแดกฮะ น้ำป้ง